โอ้อะไรกันเนี่ย หืม มีตัง พาหลานขึ้นไปทำไมเนี่ย ไอ้มีตัง เด็กแสบ ลงมาเลยมา ลงมา ลงมาเร็ว ลงมา เร็ว พาหลานลงมาขึ้นไปทำไม ลงมาดิ ได้ยินไหมเนี่ย ลงมา ลงมาเร็ว ไอ้ตัวไหนขึ้นไปนั่นน่ะ พาลงมาเลย พาลงมาเลย โอ้โหแต่ละตัวน่ะ ลงมาไม่ตัง ลงมา ลงมาแล้ว เขาบอกให้ลงมา ฮะ ขึ้นไปทำอะไรกันน่ะ หืม ใครเนี่ย มีทอง อันนี้มีทองไงเนี่ย ขึ้นไปทำอะไรกันเนี่ย มาลูกมามีตังมา ลงมาแล้ว เร็ว ลงมา ขึ้นไปทำอะไรกัน ไปดิ ไม่ลงอีกไม่ลงอีก ลงมาเลยลงมาเลย เร็ว ก็บอกให้ลงมา <coughs> มา ดื้อจริงๆเลย มีทองลงมา ลงมาเลย โอ้ยแต่ละตัวเนี่ย ลงมาลงมาขึ้นไปทำอะไรกัน เร็ว ดื้อมาก สุดยอด โอ้ยอะไรกันเนี่ย